เป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักว่า สรุปแล้วเธอคนนี้คือผีหรือคนสำหรับประเด็นดังที่ยูทูบเบอร์สาวแอนตี้จากช่อง ANNDAY ได้ออกมาแชร์เรื่องสุดหลอน ระหว่างที่เธอได้ไปเที่ยวที่ประเทศฮ่องกง โดยเธอได้ถ่ายรูปติดสาวปริศนา ซึ่งเธอยืนยันหนักแน่นว่า เธอถ่ายรูปนั้นคนเดียว จนกลายเป็นที่ถกเถียงกันจนแฮชแท็กผีฮ่องกงติดเทรนด์ X และยังอยู่ในเทรนด์มาแล้วหลายวันค่ะ โดยภาพดังกล่าวค่ะ ได้เผยให้เห็นเธอและหญิงเสื้อแดงกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบยืนทำท่าเกาะไหล่เธออยู่ เธอบอกว่าได้นำภาพไปให้คนที่มีเซนส์ดู ก็บอกว่าน่าจะใช่ผีจริงๆ และตอนนี้เรื่องก็ลามไปถึงร้านที่เธอไปถ่ายรูปค่ะ เนื่องจากชาวเน็ตหลายคนได้ส่งข้อความไปหาทางร้าน ให้เปิดกล้องวงจรปิด เพื่อยืนยันว่าหญิงสาวเสื้อแดงคนนี้เป็นคนหรือผีกันแน่ ซึ่งตอนนี้เหล่าชาวเน็ตทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างพากันเฝ้าติดตาม IG ของทางร้าน เพื่อรอภาพกล้องวงจรปิด หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางร้านดังกล่าวได้ออกมาเปิดเผยภาพระหว่างการกู้ไฟล์ภาพในวันที่เกิดเหตุที่ผ่านมาแล้วหลายเดือน และอีกประเด็นที่ชาวเน็ตพุ่งเป้าไป คือชุดของผีหญิงปริศนา จนล่าสุดค่ะ เพโพสได้เปิดลุคแฟชั่นที่ต้องบอกเลยว่าพี่สาวตนนี้ไม่ธรรมดา เพราะเธอใส่แบรนด์เนมทั้งตัว หัวจรดเท้ามูลค่ากว่า 30,000 บาท และชาวเน็ตยังถกกันว่าเสื้อผ้าชุดนี้ยังดูเป็นคอลเลกชันใหม่ ยังทันสมัยอยู่เลย โดยเครื่องแต่งกายของหญิงปริศนาที่ชาวเน็ตสังเกตมีดังนี้ค่ะ เสื้อ Turnbull & Asser ราคาราว 21,300 บาท กางเกงซาร่าราคาราว 1,200 บาท รองเท้าผ้าใบออทรีราคาราว 6,800 บาท งานนี้คงต้องรอทางร้านดังกล่าวออกมาชี้แจง หลังจากได้ภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อคลายความสงสัยของชาวเน็ตทั้งโลกโซเชียลว่าหญิงปริศนาสรุปแล้วคือคนหรือพลังงานบางอย่างหรือไม่นั่นเองค่ะ